และนี่คือช็อตที่เจ็บที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เจ็บใจแฟนเชลซีแต่สะใจแฟนแมนยู UCL 2008 นัดชิงเสมอกัน1ประตูต่อ1ต้องดวลจุดโทษโดยิงพลาดคนดูเชลซีเฮลั่นเหลือแค่คนสุดท้ายยิงเข้าถ้วยอยู่แค่เอื้อมแล้วใครกำลังเดินมาดูซิจอนเทอรี่กัปตันหัวใจสิงห์แต่เขาไม่ใช่คนที่ต้องยิง เฮ้ย แล้วใครควรได้ยิงซาโลมองกาลู แผนวางไว้หมดแล้วชื่อจดไว้แล้วแต่พี่เทอรี่ขอแซงคิวบอกกูขอเป็นฮีโร่แล้วไงแล้วแม่งลื่นเปรี้ยงชนเสาแบบสตั๊ดไม่มีปุ่มถ้วยหลุดมือแบบกัปตันทำทีมพังทั้งกองทัพมาเกเลเล่ยังแฉเองเลยว่าเรามีแผนทุกคนเห็นด้วย แต่แม่งเปลี่ยนตอนจบห้องแต่งตัวหลังเกมเงียบกริบไม่มีใครพูดไม่มีใครยิ้มเพราะไงรู้ไหมเพราะกัปตันที่ควรเป็นผู้นำเสือกอยากเป็นพระเอกอยากชูถ้วยไงแต่จบด้วยการจูบสนามแล้วรู้ไหมชะตาเทอรี่นัดชิงคืออะไร 2008 ลื่นยิงพลาด 2012 ทีมได้แชมป์แต่นายโดนแบน 2013 ยูโรป้าทีมชนะแต่นายเจ็บเฮ้ยนี่มันคำสาปปะว่านายจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตอนชูถ้วยจริงๆเหรอจะเป็นฮีโร่ก็ไม่ได้เป็นคนยิงก็ไม่ได้สุดท้ายนายได้แต่ใส่สูทถ่ายรูปตอนเพื่อนชูถ้วยจำไว้จุดโทษไม่ใช่เวทีอวดเก๋าและฟุตบอลไม่เคยปราณีให้กับคนที่อยากเด่นเกินทีมอย่าให้จอนเทอรี่ลงนัดชิง